แผลนี่ไม่เจ็บแล้วล่ะ แล้วนายไม่เสียใจหรอที่เสียหูไปน่ะ ที่เมื่อคืนฉันรอดตายมาได้ ต้องขอบคุณนายมากจริงๆนะ นายรอแป๊บนะ อยู่ไหนนะ ดูสิ ฉันจะเอาไปติดตรงไหนก็ได้นะ อย่างกับของจริงเลย ฉันไม่เสียใจหรอก ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ ระหว่างคนบ้ากับคนโง่เนี่ย มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่สินะ ที่ฉันแกล้งทำเป็นขอบคุณเขา ก็เพื่อที่จะทำให้เขาระมัดระวังฉันน้อยลง แต่ถึงจะคิดอย่างนั้น ก็ต้องขอบคุณไอ้บ้านี่จริงๆ ที่ทำให้ฉันไม่ต้องตายไปเมื่อคืนนี้ หิวจังเลยแฮะ ฉันไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า แต่นายก็ต้องกินข้าวด้วยนะ ไข้จะได้ลดลง น่าเสียดายจังแฮะ ที่ไม่ได้เอาเนื้อดีๆพวกนี้ไปย่างอะ แต่ก็นะ หลี่เจี้ยนยังกินของมันๆไม่ได้นี่นา เมื่อคืนเขาหยิบมีดออกมาจากลิ้นชักนั่น และฉันสามารถที่จะเดินไปถึงตรงนั้นได้ ถ้าเขาเอามีดใส่กลับเข้าไปในนั้นล่ะ ถ้าหากว่าฉันมีมีด หืม ดูอะไรอยู่งั้นเหรอ ทำหน้าเคลิ้มเชียว มัวเสียเวลาหั่นผักไปหน่อยน่ะ แต่อีกเดี๋ยวก็กินได้แล้วล่ะ เอ้า กินสิ นายยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยนี่ ซุปเนื้อวัว ลองชิมดูก่อนสิ อ้าปาก อ้าปากสิ อ้าม อร่อยไหม กินเยอะๆล่ะ ขนสันหลังลุกไปทั้งตัวเลยแฮะ ฉันมีความสุขจัง จากนี้ไปฉันจะทำให้นายกินทุกวันเลยนะ ฉันจะถูกไอ้บ้านี่ฆ่าตายไม่ได้เด็ดขาด ถึงมันจะไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร แต่ฉันก็มีเรื่องที่อยากจะถามน่ะ ชิ นายได้รักเมียของนายบ้างหรือเปล่า นายรักซะจนมองไม่เห็นเลยเหรอว่าเธอกำลังทรยศนายน่ะ เป็นเพราะไม่ได้รัก ก็เลยไม่ได้สนใจต่างหาก ตอนนั้นฉันเชื่อฟังคำของคุณพ่อ ก็เลยแต่งงานกับเธอเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของท่าน และคงเป็นเพราะฉันให้คำมั่นสัญญาปลอมๆว่าจะรักเธอในพิธีแต่งงานอันศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้กรรมก็เลยตามสนองละมั้ง <laughs> ไม่ได้รักงั้นสินะ นายเนี่ยเลวจริงๆเลย สมควรแล้วที่จะถูกหัวเราะเยาะ งานแต่งอันน่าสมเพชของฉัน